สวัสดีจ้า เช้าๆแบบนี้ทอดปาท่องโก๋กินเองนะจ๊ะ ที่ไม่ค่อยมีใครทำขายก็เลยต้องทำกินเอง <coughs> ทอดเสร็จไปแล้วหนึ่ง แป้งที่ตัดเอาไว้นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไหม้ เดี๋ยวจะไหม้ มัวแต่ไปถ่ายเดี๋ยวจะไหม้ซะ แม่นาไม่ชอบแบบกรอบๆ ชอบแบบว่ามีแป้งนุ่มๆข้างใน <coughs> ใส่กระดาษให้มันซับน้ำมัน โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวขอทอดให้เสร็จกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ฝากด้วยนะจ๊ะ ปาท่องโก๋ทอดกินเองจ้า สวัสดีค่ะ